สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องนัทฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอรีวิวเจ้ารถ ฟอร์ด XLT นะครับ สีน้ำเงินนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่กำลังฮิตเลยสีนี้สีน้ำเงิน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าเจ้า ฟอร์ด XLT คัน XLT คันนี้เนี่ยได้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ข้างหน้านะครับได้ติดตั้งชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มานะครับ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ เหมือนของ Raptor นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เนี่ยลูกค้าได้ทำการ เอ่อ ติดตั้งตัวหนังสือ ฟอร์ด เนี่ยเป็นสีแดงตัดดำนะครับ แล้วก็ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับไฟตัว C นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ กันแข้งด้านล่างนะครับ จะเป็นสี โครเมียมสี สีเทาเนี่ยนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาถัดมาดูด้านบนนะครับ ได้ติดตั้งสกู๊ปทรงสูงมานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการ ทำสีมาให้นะครับ เป็นสีทูโทนนะครับ สีน้ำเงินตัดกับดำด้านนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยได้ ผมได้ติดตั้งเจ้าสติกเกอร์เป็นคำว่า Ranger มาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับใช้งานง่ายนะครับ เปิดฝากระโปรงด้วยมือเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ารถ ฟอร์ด เนี่ย จะติดตั้งโช้คฝากระโปรงมาให้นะครับ อันนี้ภายในห้องเครื่องนะครับ การจัดวางเครื่องยนต์ของ ฟอร์ด เนี่ย รุ่นนี้จะจัดมาเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือรถ ฟอร์ด เนี่ยสามารถลุยน้ำได้ สูงถึง แปดสิบ เซนนะครับ เพราะว่าได้มีการจัดจัดวางเครื่องยนต์เนี่ยให้สูงขึ้น แล้วก็ ตัวแผ่นสีดำตรงนี้นะครับ จะเป็นแผ่นซับเสียงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยซับเสียงเครื่องยนต์นะครับ ให้ ดังเข้าไปใน ห้องโดยสารเนี่ยน้อยลง ก็คือเสียงอ่ะ มันช่วยป้องกันไม่ให้เสียงในเครื่องห้องเครื่องเนี่ยดังเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลเทอร์โบนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงต้นอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างกันนะครับ ตัวแก้มขนาด หก นิ้วเนี่ยจะมาพร้อมกับ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ข้างหน้านะครับ มันจะเป็นมาพร้อมกับชุดของมันนะครับ จะมีทั้งหน้าหลังติดมาให้เลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ รุ่นนี้จะเป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับ ขอบ สิบหก นะครับ เป็นลายยอดนิยมนะครับ มาพร้อมกับยางแฮนคุกนะครับ เป็นยางวิบากนะครับ เป็นยางออฟโรดนะครับ แล้วก็ ข้างหน้านะครับจะเป็นดิสเบรกนะครับ มีระบบ เอ บี เอส ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับ ตัวหนังสือสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าได้ เลือกเป็นชื่อของลูกค้าเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมี ราวบันไดมาให้นะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ เจ้าราวบันไดนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็อันนี้เราได้ ติดตั้งเจ้าข้อมือจับสีดำด้านมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ กระจกหูช้างตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำเงาจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เราได้ทำการติดตั้ง คิ้วกันสาดมาให้นะครับ เป็นของแท้นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ ผมได้เพิ่มเจ้าราวหลังคาสีดำด้านมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะครับ สีดำด้านนะครับ รุ่นนี้จะเป็นน้ำมันดีเซลนะครับ เติมได้ทั้ง บี สิบ บี เจ็ด บี ยี่สิบ นะครับ ถัดมาดูด้านหลังกันครับ นี่นะครับ ได้เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นแบบเหล็กนะครับ มาพร้อมกับ หูลากจูงสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าข้อไฟท้ายมาให้นะครับ ทำให้ดูเท่ขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมี เบ้ามือจับปลายดาบนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับ สำหรับกันชนเดิมนะครับ ผมก็คือลูกค้านะครับ ใส่ไว้ข้างหลังอย่างนี้นะครับ อันนี้จะมีทั้งกันชนหน้ากันชนหลังเลยนะครับ แล้วก็มีกระบะ liner มาให้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันอีกทีครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ภายในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ตรงด้านผิวสัมผัสนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นหนังเทียบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่มีที่เสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะครับ แล้วก็ผมได้ติดตั้งเจ้าพรมกระดุมเพิ่มมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านหน้ากันนะครับ อันนี้เป็นภายในด้านหน้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ จุดเด่นของรถ ฟอร์ด นะครับ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จะเบาในความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็จะหน่วงในความเร็วสูงนะครับ ทำให้เราสามารถควบคุมรถได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ ดูลายเบาะนะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะปรับแมนนวลนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอด้านหน้ากันนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอด้านหน้านะครับ เข็มเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มีหน้าจอตรงกลางนะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นจอซิงค์ใหม่นะครับ จะเป็นจอขนาด แปดนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิกับความแรงพัดลมนะครับ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นที่วางของนะครับ แล้วก็รถฟอร์ดนะครับ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อกระจกมองหลังนะครับ รถฟอร์ดนะครับจะให้เป็นกระจกมองหลังแบบรุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบตัดแสงรบกวนนะครับ จะช่วยตัดแสงที่แยงตาเรานะครับ จากรถคันท้ายนะครับ ที่ส่องมาโดนกระจกของเรานะครับ อันนี้เป็นคอนโซลหน้านะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับเจ้ารถ ฟอร์ด XLT สีน้ำเงินคันนี้นะครับ ได้แต่งมาอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจ อยากได้รถ ฟอร์ด แบบนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินหรือสีอื่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากแต่งแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งโปรโมชั่นไว้ให้ข้างล่างนะครับ ได้ของแต่งแบบนี้แน่นอนครับ รถจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถคลิกลิ้งไลน์ด้านล่างเข้ามาคุยได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้แล้วก็พร้อมเบอร์ติดต่อนะครับ โทรมาก็ได้ครับ ผมเซลล์นัทครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ